ไปต่อกันที่คุณสรวงศ์เทียนทองนะครับในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าไม่กังวลที่ฝ่ายค้านจะซักฟอกในประเด็นการป่วยทิพย์แล้วก็ไปนอนชั้น 14 โดยขู่ว่าถ้าดึงคนนอกมาอภิปรายอาจจะโดนเจ้าตัวฟ้องก็ได้สรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 โดยบอกว่า เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในช่วงสมัยประชุมต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้จะมีการยื่นช่วงปลายเดือนกุมภา ส่วนระยะเวลาที่ยื่น 5 วันก็จะต้องตกลงกันทั้งสองฝ่ายตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับวิป3ฝ่ายแต่คงต้องคุย ผู้สื่อข่าวถามว่าฝ่ายค้านอาจนำกรณีนายทักษิณพักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเข้าไปอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยรัฐบาลเตรียมพร้อมอย่างไร คุณสรวงศ์บอกว่านายทักษิณเป็นคนนอก และตนยังไม่แน่ใจว่านายทักษิณเกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลเหรอ หรือมีการทำหน้าที่อะไรของรัฐบาลซึ่งก็ต้องดูเนื้อหาแต่เราพร้อมจะตอบ เมื่อถามว่าหากหยิบยกประเด็นชั้น 14 เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยที่ต้องชี้แจงด้วยหรือไม่คุณสรวงศ์บอกว่าถ้ามีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเราก็จะต้องตอบแต่หากพาดพิงไปในส่วนบุคคลก็เป็นหน้าที่ของนายทักษิณเองในการฟ้องร้องนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังว่าประเด็นหรือข้อมูลของฝ่ายค้านที่จะหยิบยกขึ้นมาอภิปรายนั้นมีอะไรบ้าง เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเลยเถิดแล้วก็รุนแรงขึ้น คุณสรวงศ์บอกว่าตนว่าพี่น้องประชาชนฟังอยู่นะเพราะเป็นการอภิปรายการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลแล้วก็ต้องแยกประเด็นออกไปหากฝ่ายค้านออกนอกประเด็นนะครับก็เป็นผลเสียของฝ่ายค้านซึ่งหากอภิปรายในประเด็นก็ไม่เป็นปัญหา ถ้าอยู่นอกประเด็นก็พร้อมที่จะตอบโต้เช่นกัน เมื่อถามว่านายทักษิณจะเข้ามาติวเข้มในศึกซักฟอกด้วยหรือไม่ คุณสรวงศ์บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวซึ่งนายทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าจะไปนั่งฟังอยู่หลังบัลลังก์นั้นก็คงเป็นเพียงการพูดเล่น เมื่อถามว่าเพื่อไทยได้เตรียมสสไว้อภิปรายแล้วหรือไม่นายสรวงศ์บอกว่าได้พูดคุยกันซึ่งฝ่ายค้านได้เผยแพร่ข้อมูลไว้แล้วแต่ยังไม่มีการระบุตัวบุคคลว่าจะอภิปรายถึงรัฐมนตรีคนไหนบ้างหากอภิปรายถึงนายกก็ต้องให้นายกมาตอบเองยืนยันว่ามาด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ